ขมอำลำคำใหญ่บ่ คนมัน มันตัวโต
ตุ๊กก็โทรมาให้ดู ดูโปรแกรม
ข้าวเหนียว ซื้อข้าวเหนียวร้านห้าบาท ไข่หวานมันไม่เหนียวนะไม่ข้าวใหม่หรอ
ร้านหลักร้านใครเหรอไอ้ร้านถุงที่ขายถุงเหรอ
อืม
อืมพวกเอามาเหนียวอืมใช้ช้อนกินนะ
อืม มันก็ไม่ได้เลนดินนะ
แต่มันก็ไม่เหนียวนะ อืม
พี่เห็นมันอ่อนดี ก็เลยซื้อ อืม มองดูยอด พ่อกับแม่ก็จะเอาแต่แบบ ยอดอ่อนนะ น้องบอกว่าอาหารคนแก่ น้องว่ามันขมอือขม <laughs> ใส่เสียงให้ด้วย อันนี้พริกไข่ ยังไม่เก็บเมื่อวาน เลยฟังไว้
โอ้ ก็เด็ดมันเดินมามันก็เดินไปเดินมาเรียค่ะตรงนี้ แต่ทำไม่สนใจเดินไป
<laughs> มาเรียขาด้วย
อืม
คิดถึงหรือเปล่า หรือคิดถึงไงตุ๊ก
มันจะกินอะไรหรือเปล่า
หรือคิดหรือได้กินอะไรได้กินหนังนี่หรือเปล่า
กินของข้าวปะ
เดี๋ยวพี่ยังไม่แกะตอนนั้นพี่แกะยัง
เมื่อกี้ไงที่มันเดินมาที่หนูกำลังคุยเรื่องโปรแกรมนั่นน่ะ
อืม
เดินมาเรียค่ะแล้วมันก็เดินอ้อมไปฝั่งนี้แล้วมันก็เดินไปนู่น
พี่ว่ามันได้กินหนัง อิ่ม
หมดไปครึ่งถุงครับ
หิวเลยล่ะ นี่ทำเนี่ย
อยากลองกินนะแต่กลัวมันขมติดปากอ่ะ
มันไม่ขม
ไม่ขมใบใบอีขี้เหล็กเนี่ย
กินใบด้วยนี่นะ <laughs> บังคับให้น้องกิน
ขมติดปาก
อืมมันขมอยู่เธอ
ไม่เป็นไร
อืม แล้วมันไม่ร้อนเหรอ
เอาให้มันอุ่นๆนะ
อืม
ใส่หม้อทอดเลยน้ำแห้งหมดเลยทีเนี้ย
พี่ก็ว่ามันก็ไม่ขมขนาดนั้นนะ ไม่กินได้
เราเราชอบมันหรือเปล่า
อืมเพราะฉันกินอยู่แล้วไงความที่ฉันกินมันอยู่แล้ว
อืมขม <laughs> ตรงปลายลิ้นไม่เท่าไหร่นั้นลงไป
ต้องกินอีก
อืม
เนี่ยเขาจะว่า ผู้ใดกินแกงขี้เหล็กแซ่บ เขาว่าเขา แก่แล้วสามสิบสองเอง
เรายี่สิบสามเองบอกงี้
เด็กน้อยเปิดบอลมาให้กูรับเนาะเตะไปหน่อย กูจะด่ามันมสาม ใครมันจะวิ่งไปทัน กูก็ต้องวิ่งสิ <laughs> กูต้องวิ่งตามบอล โอ้ยโหแก่แล้ว
อืม สงสารกูเถอะ
ถ้าตอนกูอายุสิบห้าน่ะ กูก็สู้อยู่ ตอนนี้กูอายุเท่าไหร่ครับผ่านไปสิบเจ็ดปีแล้ว <laughs> ก็นานอยู่นะ <laughs> เห็นปะ